ชาวเน็ตเผยตัวจริงนอกจอ อั้มพัชราภาผิดคาด เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนสำหรับสาวคนนี้ อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนคลับเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอ้ำนั้นไม่เคยหายไป แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับ เข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ จนทำเอาหลายๆคน ยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้มพัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวไทยอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้อั้มพัชราภาซุปตาเบอร์ต้น แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับ ทำเอาหลายๆคนยกให้เป็นเบอร์หนึ่ง แต่เห็นอย่างนี้คุณอั้มพัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวชาวไทย ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับบังเอิญเจอตัวอั้มพัชราภา โดยเล่าไว้ว่าเมื่อคืนเจออั้มพัชราภาครั้งแรกที่สุขุมวิท 39 เข้าใจว่าสวยจนลอยได้ไหม ทุกคนมองมาที่นางหมด ในร้านใส่ชุดสีขาว ตัวบางมาก ผิวออร่ามาก ผิวชมพูเลย หน้าคมจมูกโด่งมาก ตาคมหน้าคมไม่เหมือนในภาพสวยกว่าเยอะมาก จำไม่ได้ว่านาง จนเห็นเพื่อนนางมาด้วย มากับผู้ชาย 3 คนได้มั้ง ฉันอึ้งกับความสวยมาก เรียกว่าภาพล่าสุดอั้มพัชราภาโชว์รอยยิ้มสดใสท่ามกลางเพื่อนสนิท เผยชีวิตหลังเลิกไฮโซโพกแม้ตัวจะโสดแต่อยู่ในโหมดที่สวย ทำแฟนๆหายห่วง ความโสดมันเหงา แต่คงใช้ไม่ได้กับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา ที่ล่าสุดหลังจากเลิกกับอดีตแฟนอย่างไฮโซโพก เหมือนออร่าความแม่อ้ำนั้นจะพุ่งทะลุปรอทเลยทีเดียว และล่าสุดในอินสตาแกรมได้มีการนำภาพถ่ายโมเมนต์ exclusive มาแบ่งปันให้แฟนคลับแฟนละครได้ส่องให้หายคิดถึง โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพที่อั้มพัชราภากำลังยืนโพสท่าสวยในลุคเปรี้ยวเวอร์ ซึ่งท่อนบนเป็นเกาะอกสีดำดีไซน์เก๋อวดความขาวแบบเน้นๆ ส่วนด้านล่างนั้นเป็นกระโปรงสั้นโชว์เรียวขาคู่งามยากจะละสายตา